สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็อยู่ที่ถนนเก่าหยูหยวนนครเซี่ยงไฮ้ประเทศจีนนะครับซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวหรือเป็นแหล่งช้อปปิ้งสุดคึกคักแห่งหนึ่งของนครเซี่ยงไฮ้เลยนะครับสถานที่แห่งนี้นะครับสังเกตนะครับจะเป็นตัวอาคารสไตล์เจียงหนานหลังคาปีกนกนะครับซึ่งมีทั้งร้านค้าของฝากแล้วก็มีขนมพื้นเมืองอาหารต่างๆนะครับมีร้านขายเสื้อผ้าของประดับของที่ระลึกมากมายนะครับอยู่บริเวณแห่งนี้นะครับซึ่งถนนหยูหยวนเนี่ยนะครับเป็นถนนเก่าแก่ที่คงสถาปัตยกรรมเก่าแก่ของจีนนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งในสถานที่ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากเลยนะครับหากเราเดินทางมานครเซี่ยงไฮ้นะครับหนึ่งที่พลาดไม่ได้คือถนนหยูหยวนเป็นถนนสายเก่าประวัติศาสตร์ของจีนนะครับที่คงไว้ซึ่งสถาปัตยกรรมตัวอาคารบ้านเรือนแบบดั้งเดิมนะครับทำให้เราได้สัมผัสถึงบรรยากาศของจีนโบราณนะครับซึ่งสถานที่แห่งนี้นะครับจะคลึกครื้นไปด้วยนักท่องเที่ยวทั้งกลางวันและกลางคืนเลยนะครับเรายังสามารถชิมอาหารพื้นเมืองแล้วก็สัมผัสวัฒนธรรมพื้นเมืองได้จากสถานที่แห่งนี้ด้วยนะครับ